สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนนะครับ สวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอ นำนะครับนะฮะ มื้อนี้ก็อยู่หม่องเก่าหม่องเดิมครับพี่น้อง ทุ่งนา สนามอังกุชชี่นะครับกกแต้สตูดิโอพี่น้องปองไป อากาศยามมื้อเช้าเย็นๆครับฝนตกประมาณตีสามตีสี่ ฝนตกประมาณ จนว่าฮอด มัน หกโมงเจ็ดโมงเช้านะครับ อืม ก็มาเบิ่งสถานการณ์มาว่า ขอบสระมันสิเป็นแนวใดนะครับ แล้วต้นไม้สิเป็นจั่งใดนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งกันครับผม นี่ บ่ต้องหดยากพี่น้อง ฝนตกใส่เรียบร้อยแล้ว อ่าฝนตกใส่ สองมือสามมือพี่น้องติดต่อกันตกแต่ยามเช้า ตีสองตีสามนี่เอารถ มื้อเช้านี่ตีสี่กว่า จนฮอด มันเจ็ดโมงหกโมงเจ็ดโมงนะครับนี่ เต็มชั่วโมงพี่น้องเต็มชั่วโมงครับบรรยากาศโดยรอบน้ำยังเขียวครับแต่มีการเซาะเนี่ยนิดนึง <laughs> น้ำเซาะนะครับก็ไหลลง ดินไหลลงนะครับ เล็กน้อยนะครับ ถึงปานกลางพี่น้องเอ้ย นะฮะ ต้นไม้นี่ก็กำลังขึ้นครับพี่น้องเดี๋ยว ลูกพี่ก็บ่อยู่ในห้างยังต๊อกก็บ่อยู่ครับพี่น้อง กลับบ้านได้สามสี่มื้อแล้ว สิได้ไปนำหาอยู่ สิไปนำหานี่บ่แม่นเพราะหยังดอก นะพี่น้อง มาใส่ <laughs> นี่ร้านค้านะครับเพิ่นถามหา <laughs> นี่เป็นไงพี่น้องบ่ต้องหดยาก อืม ไม่ต้องรดน้ำนะครับฝนตกให้แล้ว เออ ม่วง อันนี้บกม่วงมันเพิ่น เย็นเย็นพี่น้องเอ้ย ฝนตกใส่ใหม่ๆนี่นะก็เลยย่างออกมา นึ่งข้าวไว้ก็เลยย่างออกมาเมือง มื้อนี้ก็สิไปนำหาในห้างครับ <laughs> ร้านค้าให้ไปนำครับ ไปเซ็นเหล้า กับไปเซ็น อะแดปเตอร์สายชาร์จนะครับบ่มีโทรศัพท์หรอกเอาไปชาร์จบลูทูธพี่น้อง <laughs> เซ็นไปชาร์จบลูทูธ อ่าอากาศดีครับ เย็นลมเย็นว้าวคือจังอากาศตอนหนาวๆพี่น้อง คือจังอากาศตอนหนาวๆกำลังคงที่ต้นไม้กำลังซื่นครับเพราะว่าเอาออกจากถุงมันก็สิ มื้อสองมื้อก็เหี่ยวก็เซาเนี่ยเพราะว่ามัน ไอ้ หากมันหลุดออกจากถุงมันก็สิ อันนี้ นี่กำลังฟื้น ต้นมะละกอครับ น้ำหงแล้ว <laughs> สิได้เปล่งน้ำออกพี่น้อง คือจั่งรากเน่าตายเลยนี่ อากาศเย็นว่อยๆครับ กำลังนึ่งข้าวนึ่งข้าวไว้ เย็นแฮง มื้อแลงก็สิหาไต่อึ่งบ่จัก แต่ว่าก็ จักสิมีบ่บุล่ะ มันก็บ่แรงถึงอันนี้ปานใดนะบ่แรง แบบสิว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง คันแรงก็ แบบ ตกแรงแรงโดนโดนจนน้ำหงไร่นาจั่งซี้นะโอ้ยอึ่งเพียบ นะ เย็นสบายพี่น้องเอ้ยลมว่อยๆ นะพี่น้อง สระลง แต่ว่าเหนียวแรงมันเป็นดินดากดินเหนียว นี่ฮะหม้องมันสระลง ขอบสระก็พังลงจั่งซี้ติล่ะพี่น้องนี่ แต่ว่าน้ำยังใสเหมือนเดิมนะครับนี่อ่างกุดฉี่ นี่ น้ำยังใสอยู่ ตอนนี้ก็สิประมาณเพียงคอได้มั้งครับ เพราะว่าลงเที่ยวก่อนนี่ประมาณ เลยเอวมาหน่อยนึงนะครับ เลยเอวมาหน่อยนึง สุดลงเบิดพอพี่น้องน้ำมัน ดันมามันบ่มีหม้องไปนะพื้นเสมอมันก็ไหลลงขอบ นี่ พี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยมันก็ ทุกอย่างคงที่ เล่นได้ลงบ่ขุ่นเด้ส่ำนี้บ่มีขุ่นนะครับ แต่ก่อนน้ำมันตื้นหลายมันก็ขุ่น ทีนี้ลงไปเลย โอ้จะติดลมแล้วตอนนี้พี่น้อง ติดลมแล้ว ขึ้นมา เยี่ยมอีหลีมัน ฮะ หาหม้องขึ้นก่อนพี่น้องหาหม้องขึ้นก่อน อ่า ดินมันยังบ่ทันได้คงที่นะครับมันก็สิประมาณนี้ล่ะ ดินดากดินเหนียวเนาะ อ่า ตกสองสามมื้อติดต่อกัน เป็นจั่งใดล่ะ บันเทิงสิล่ะมัน แต่ก็ดีนะครับต้นไม้ก็ได้ ซุ่มได้เย็นโอ้โอ้โอ้ เตรียมอีเลยพี่น้องวันนี้เออขอโทษได้หลายเด้อพุ่นนะ <laughs> แจ๋วเยี่ยมโป้ไปเลย อ่ะ เอาพี่น้องปองปายสู่หูทุกคนครับเอาคลิปเล็กๆน้อยๆมาฝากครับ อืม ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเท่านำ นะครับ กกแต้สตูดิโอนะครับนี่ฝากติดตามเลย อ่า บ่อน้ำ อ่างกุชชี่นะครับของกกแต้ <laughs> เร็วๆนี้ นี่ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับผมศักรินทร์นะครับ ก็ขอกราบลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับเอาเล็กๆน้อยๆมาฝากไว้แล้วกันพี่น้องค่อยพอกันเดี๋ยวสิไปนำหายังต๊อกอีกครับผม